สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอในเรื่องราวของมะขาม นะมะขามเป็นที่นิยมในการสร้างงานบอนไซของคนไทยนะฮะเป็นไม้ดัดตั้งแต่ไม้ดัดไทยตั้งแต่โบราณมาแล้ว แล้วก็ ถือว่าเป็นไม้มงคลนะฮะเป็น บางที่นะฮะบางสถานที่นำมาเป็นเสาเสาหลักบ้านเสาหลักเมืองเลยทีเดียว นะฮะแต่ทีนี้มะขามผมเกริ่นไว้อย่างนี้กันแล้วกันว่าเป็นไม้ที่เป็นตาสลับค่อนข้างที่จะสร้างยาก แม้เขาจะมีคุณสมบัติที่จะเรียกว่ารากสวยโคนผายปลายเรียวกิ่งเหนียวใบเล็ก นะฮะและเป็นไม้ยืนต้นทนทานนะฮะสร้างได้ก็ตามแต่ว่าค่อนข้างที่จะ เ, เก็บในรายละเอียดค่อนข้างยากเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมสร้างมะขามมาก็ใช้เวลาพอสมควรครับจะไปชี้จุด ให้ทุกท่านได้ เป็นข้อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะให้ดูสามต้นนะฮะมะขามต้นนี้เป็นไม้ขุด นะฮะขุดมาแล้วตัดทด ทดให้สั้นเราควั่นก่อนแล้วค่อยทดก็ได้นะครับแล้วเลือกกิ่งสองข้าง ถ้าไม่ได้ก็ต้องประยุกต์บิดเอานะฮะเนี่ยขึ้นไม่ตรงจุดหรอกนะครับ ไม้ในลักษณะนี้นะฮะไม่ว่าเราจะสร้างเป็นทรงตกกระถางหรือจะเป็นทรง เอ่อ ทรงต้นเอี้ยวนะครับก็ได้นะทำเป็นลักษณะนี้ พอเขาเอี้ยวไปถ้าเราจะทำทรงต้นเอี้ยวนะครับ นะฮะเราก็ใช้ตัวนี้เป็นกิ่งหนึ่ง ยอดต้องตั้งเอี้ยวกลับในลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะทำตกกระถางเลยได้ไหมก็ได้ครับใช้ตัวนี้ตกกระถาง นะด้านนี้ตกกระถางก็ได้นะครับ แต่การที่จะไล่ ไล่ข้อ ไล่กิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาลงไปนั้นนะฮะค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่ง นะครับเพราะมะขามนั้นเขาแตกไม่ตรงจุด เพราะเขาว่าตาสลับไงครับ นะฮะบางทีทีทดไปแล้วไม่ออกนะฮะตรงจุดที่เราต้องการ นะครับผมก็จะถือโอกาสเลยนะครับถ้า ให้ท่านดูตรงนี้นะครับอย่างเนี้ยผมจะเล่น หนึ่งเนี่ย โทษทีฮะกิ่งหนึ่งเนี่ยผมจะเล่นหลัง ถ้าถ้าเราใช้หลังใช้หน้าอย่างนี้เลยก็ได้ครับ ตรงไหนไม่ไม่ได้ค่อยทดแต่ถ้าทดทีละจุดเลยเนี่ยเขาจะไม่แตกนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีตาอยู่อย่างเงี้ยแตกได้อยู่ นะเราก็ทดตรงนี้เลยนะครับเป็นไม้ฟอร์มเล็กนะครับ นะเดี๋ยวผมจะทดดูเลยนะครับ เพราะว่าไม้เราเราเวลาเราจะทดตานะฮะให้ดูให้ดี ซ้ายขวาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ซ้ายแล้วก็ตั้งหลักนะฮะเห็นไหมตามจะสลับ นะครับเพราะฉะนั้นพอกิ่งนี้โตไปเราก็ต้องทดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นะฮะ แล้วในในส่วนบนนี่นะฮะคิดว่าพอแล้วเพราะมาไม้ฟอร์มเล็กผมก็จะทดรอ นะครับ นะฮะเนี่ยเป็นไม้ฝึกหัดลองดู นะฮะ กิ่งนี้ก็โตก็พอแล้วนะครับ นะฮะมันจะโตเกินกิ่งหลักตัวนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็มาเข้าลวดไว้แล้วก็รอกิ่งนี้โตนะครับ ถ้าเราเลี้ยงฟอร์มแบบนี้นะเลี้ยงเป็นงานอดิเรก นะเราไม่ได้เลี้ยงไปประกวดอะไรมากมายเราก็สามารถที่จะใช้ ในลักษณะไม้ในลักษณะฝีนี้ไปฝึกหัดคัดกิ่งไปนะครับ อันนี้ผมจะต้องการเป็นหลังนะครับ เข้าลวดไว้ ที่เข้าลวดเนี่ยเพื่อให้เกิดร่องรอย นะฮะ ถ้าไม้เข้าลวดแล้วเนี่ยไม้จะเกิดร่องรอยเห็นรอยลวดก็จะสวยเก๋าว่างั้นเถอะนะฮะ ก็ลองดูแบบนี้นะครับง่ายๆนะ นี่ครับ หลังจากนั้นเราค่อยค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมจะทำเป็นหลังไปนะครับ มะขามนี่เป็นไม้ที่เหนียวดีมากเลย บิดดัดโค้งงอได้ครับ ก็ค่อนข้างที่จะทนพอสมควรแต่อย่าบิดมากจนทิ้งกิ่งนะครับ เพราะนั้นนี่หน้าไม้ตรงนี้ใช่ไหมนี่เอี้ยวกลับแล้วก็นี่เป็นหลังขึ้นหลังก่อนกิ่งหนึ่งขึ้นหลัง กิ่งสองขึ้นหน้านะครับ ขึ้นหลังก่อนแล้วก็ตั้งยอดไปตรงนี้นะฮะ ต้นแรกแล้วนะครับต้นที่สองครับ ต้นนี้นะฮะเป็นไม้เอ่อ ผมตั้งใจที่จะทำเป็นตกกระถางอย่างนี้ครับพอทรงจบจะเป็นอย่างนี้ แต่เนื่องจากว่าเวลาสร้างตกกระถางกิ่งกิ่งตกอะฮะ มันมันโตมันไม่โตฮะพอมันผิดทิศทางไม้มันจะตั้งตั้งกระโดงไปในอากาศถูกไหมครับตั้งขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวนิดนึง เนี่ยครับจริงๆแล้วไม้มันจะกระโดงขึ้นไปในอากาศแบบนี้ แต่ถ้าเราให้ตกกระถางเลยอย่างเงี้ยนะฮะ เขาจะโตไม่โตครับในกิ่งตกเนี่ยมะขามเนี่ยยากนิดหนึ่ง ไม้ไม้ตัวอื่นยกเว้นว่าไม้ที่สำเร็จแล้วเราบิดบิดแล้วตกเลยอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเราค่อยๆสร้างไปอย่างเงี้ยผมใช้วิธีอย่างนี้ครับ เอียงต้นไม้มุมขึ้นนะกิ่งนี้เป็นกิ่ง จะเป็นกิ่งตกนะครับ ตกวิธีการเขาสร้างเขาก็ใช้วิธีการบิดเลยก็ได้นะฮะเข้าลวดบิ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 ด ให้เป็นเลขแปดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะครับแต่ผมจะไม่ทำแบบนั้นผมจะค่อยๆทด นะฮะอันนี้ผมบิดเอี้ยวไว้แล้วนะฮะ เพราะนั้นได้กิ่งนี่ซ้าย กิ่ง กิ่งซ้ายและกิ่งขวาก็ได้นะฮะทีนี้ว่า กิ่งนี้ผมจะทดนะครับ จะไม่ได้ทดทุกขั้นนะครับ จะพยายามที่มันทดทุกทุกข้อไม่ได้ไม้ชนิดนี้เนี่ยแตกยาก นะครับซ้ายขวา แล้วซ้ายขวาซ้ายไม่มีนะฮะเพราะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งหลักต่อไป นะฮะ ก็ต้องตัดออกนะฮะ ผมจะสร้างกิ่งที่หนึ่งก่อนนะฮะกิ่งตกเนี่ย นะฮะพอมันสร้างจบแล้วนะฮะสร้างได้โครงสร้างแล้วผมก็จะพลิกมุมไม้กลับนะครับ นะฮะพลิกมุมเพื่อที่จะมาสร้างส่วนยอดด้านบน นะครับผมจะสร้างกิ่งนี้ก่อนนะฮะจะไม่สร้างไปพร้อมกันเพราะว่าปัญหา พอลองสร้างไปแล้วมันไม่โตนั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็จะใช้ลวด นะครับ เดี๋ยวเข้าลวดเลย เดี๋ยวเข้าลวดไว้นะครับเดี๋ยวผมจะจะลองสร้างไปด้วยกันนะครับลองนำเสนอในในเทคนิคการสร้างของผม นะฮะ เวลาเข้าลวดผมจะเข้ามาเส้นเส้นหลักนะครับในซ้ายขวานะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะจะเสนออีกต้นหนึ่งครับการคัดกิ่ง อย่างนี้ก็ต้องเข้าลวดไว้นะครับ อาจจะทับ ลวดหน่อยนะครับเพราะว่าเกลียวเข้าไม่ได้มันสั้นไป ระยะใกล้เกินไป รายละเอียดท่านต้องไปศึกษาเองนะครับ ตัวนี้ผมก็จะบิดแบบ ให้เป็น รูปตัว เอช นะครับเนี่ยซ้ายขวานะครับ จริงๆแล้วชิดกันไป นะตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งหลักนะครับ ต่อไปต้องทดตัวนี้นะฮะก็จะเลี้ยงไปแบบนี้สร้างรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับในขึ้นด้านบนหลังจากนั้นค่อยค่อยทำเป็นกิ่งตกนะครับ นะฮะเนี่ยนะฮะก็จะสร้างไปในลักษณะนี้นะฮะ ต่อไปต้นที่สามนะฮะทำสามต้นให้ดูเลย ต้นนี้นะครับ เป็นไม้ที่ จัดรากแล้วนะครับจัดรากมาเสร็จแล้วก็มาเขียงหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนิดนึง ให้เขียงหนึ่ง ตรงนี้นะครับ พอเขียงแล้วนะฮะ ผมทดเลยไม่แนะนำนะฮะผมลองแล้วไม่ได้ผล ถ้าท่านท่านต้องการติดกิ่งนี้ให้ควันนะฮะให้ควัน อันนี้ผมจะเป็นยอดนะครับ กิ่งนี้ จะเป็นยอดกิ่งนี้จะเป็นกิ่งหนึ่ง ผลปรากฏว่ากิ่งออกมาไม่สวยครับ ไม่สวยนักนะครับ ตรงที่งามก็งามเกิน นะครับก็จะเข้าลวด เดี๋ยวเข้าลวดแล้วผมก็จะชี้ให้เห็นนะครับว่าออกมาในลักษณะไหนนะครับ ผมจะเข้าลวดห่างนะครับไม่เน้นสวยงาม เพราะว่าเราต้องการ บังคับทิศทางเท่านั้นทำไปนะผิดตำแหน่งไม่เอา เจ้ากิ่งนี้ กับกิ่งนี้นะครับ กิ่งมะขามเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เวลาเราสร้างเนี่ยก็ต้อง มะขามเนี่ยค่อนข้างที่จะ แตกกิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ยากที่จะตรงจุดเพราะเขาเป็นไม้ตาสลับ ขึ้นในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องเอ่อไม่ตรงจุดที่ต้องการนักแต่ว่าก็ต้องเอา นะครับ เราก็ค่อยๆปรับไปนะฮะ จะไม่เหมือนเพมหน้าไต้หวันไม่เหมือนไม้ตาคู่ทั้งหลาย ถ้าไม้ตาคู่นั้นนะครับ เขาจะออกมาตรงจุดง่ายครับสร้างง่ายคือเพมหน้าไต้หวันนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะลองฝึกหัดคัดกิ่งเข้าลวด นะครับ อย่างนี้ครับ บังคับทิศทางไว้ก่อน อันนี้จะเป็นตั้งยอดนะครับ เพราะว่าทิศทางการเอี้ยวของของลำต้น ถ้าเล่นกิ่งนี้เป็นกิ่งหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนองศาแบบนี้ ก็ต้องว่ากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ว่าต้นไม้จะไปอย่างไร อันนี้เป็นทดแรกนะครับ โทษทีเขียงแรก อันนี้เป็นเขียงเขียงที่สอง แล้วก็สร้างรายละเอียดของกิ่งหนึ่งไปด้วย นะฮะ ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะฮะ ในลำดับต่อไปผมก็ทำให้ดูนะครับ วันนี้สามต้นครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มานำเสนอ นะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันสามต้น นะครับ ลองทำให้ดูทั้งที่จะสร้างตกกระถางทรงต้นเอี้ยว อันนี้ก็ทรงต้นเอี้ยวนะครับ แต่เป็นการเขียงแรกเขียงสอง นะครับ ที่จะสร้างรายละเอียดของกิ่ง นะ ผมแนะนำอย่างนี้นะ ถ้าจะสร้างรายละเอียดของกิ่งเนี่ย มะขามอย่าตัดทดเลยให้ควั่นก่อน นะฮะ ผมว่าควั่นน่าจะโอเค นะ ควั่นทุก ระยะระยะไปเลย เดี๋ยวผมจะนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ จะมีเทคนิคการควั่นกิ่ง นะ สร้างรายละเอียดของกิ่งหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไปผมจะนำเสนอในเรื่องราวของเพมหน้าว่าไม้ตาคู่ การสร้างไม้ตาคู่นั้นจะง่ายกว่าไม้ตาสลับ อย่างมะขามอย่างโพเนี่ยไม้ตาสลับเนี่ยสร้างยากนะครับ ก็เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมสร้างงานด้วยกัน สวัสดีครับทุกท่านครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.